ตึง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  หลักหัวคมคมหลักหัวกูก้มแม่งโคตรชนะ อยากเล่นสนามจังเร็ว เอ๊ะก่อน บ้านเรามี ริมแม่น้ำนี่ ใช่ไหมไอแอปเปิลเวอร์ชันเคนนี่ ดูคลิปไหนดีวะ Easy Boy ดีกว่า Easy Boy กูอยากเล่นน้ำ แต่อย่างน้อยบ้านเราก็มีริมแม่น้ำ ไปเล่นน้ำได้หรอมั้ง ไปชวนเพื่อนมาเล่นดีกว่า ไปเล่นสนามกันไหมแอปเปิล ตูด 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 มึงพูดอะไร ผมไป โอเค ไปชวนพัดทองมาเล่นดีกว่า เฮ้ยฟัดทอง อะไร กูกำลังลากหัวคมๆอยู่ หยุดเล่นเกมแล้วก็มาเล่นสระน้ำกันไหม ไม่เอา ไปคนเดียวเลย ไปคนเดียวเลย แต่ฉันพาเพื่อนสี่คนไปเล่นนะเหลือแค่แก ไม่ แค่นี้ลงมาหน่อย ดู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  กูมีอะไรบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้ามึงไม่เล่นสนามกู มึงตาย วัดทอง อะไร มาเล่นสนามไหม เล่น สนามริมแม่น้ำอ่ะ เล่นไหม เล่น โอเค เราไปเล่นกันเลย ใช่สนามฉันเห็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว โอเค เอามังมีเมกาโลดอนด้วยนะ เมกาโลดอนมันสูญพันธุ์ไปแล้ว ไม่เคยไม่เชื่อก็ลองดู เนี่ย ไม่เห็นสักอันหนึ่งเลย แน่ยังเสียอะไรมาเล่นน้ำกันเถอะ แอปเปิลมึงไปก่อนเลย เยอะเยอะเยอะกูเห็นแล้วก็โดนเยอะเยอะเยอะ
ไป ก็ <laughs> ตามแผน ฉันนี่แหละฮิตแมนโคตรเท่เลยว่ะ ฮะอย่าบอกนะมาแค่เนี้ย เชื่อนี้เนี่ยฮะ ฮ่า ถึงตาผมบ้างสวัสดีทุกคน ผมนักมายากลดูนะว่าจะแหวบ ว้าวกระต่ายน่ารัก
วิวโคตรสวยอ่ะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ แค่สนใจดูมายากลบ้าง
เอาดิเพื่อน
จับตาดูความสีเหลืองนี่
โอ้ย
ต่อไป
โอ้ สุดยอดอ่ะ ฮ่าเล่นฮ่าโอ้ตัวเก่งมาก
ขอบใจมากเพื่อนแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะฉันมีอีก
เออมีอีกเหรอ เอ้า หายไปแล้วอ่ะเขาไปไหนแล้วล่ะเพื่อน
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
โอ้ยนายเก่งเกินไปแล้วนะเพื่อนสุดยอดไปเลยอ่ะ
โอเคก็โชว์จบแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ขอโทษเลย ขอโทษนะที่เปิดเพลงแต่ระหว่าง stop กูก็เปิดเพลงเหมือนกันอะ แต่ตอนนี้ลืม stop รู้แล้วใช่ไหมความลับของฉันอะก็คือ stop ปุ๊บฉันเปิดเพลงไปด้วยโอเค stop ต่อ ทำไมฉันรู้สึกว่าเห็นศพไอแอปเปิลวะ อ๋อนั่นไงศพแอปเปิล กลัวมีแมกกาโลดอน เฮ้ยนั่นไงแมกกาโลดอนจัดการมันเสียงอะไรอะ ปิ้วปิ้ว ไม่เพื่อนเราตายไปทุกคนแล้วฆ่ามันแล้วปิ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 ้ว กูว่ามีแมกกาโลดอนจริงอะ รีบ ไปรอจนกว่าแมกกาโลดอนหายไปแล้วกัน เดี๋ยวแอปเปิลมันก็เกิดมาเองอะ ไปนอนกันเถอะ นอนจนกว่าเมกาโลดอนอะไม่มาสูญพันธุ์ มึงรีบขึ้นมาดีกว่า ใช่มึงรีบขึ้นมา เมื่อกี้พี่น็อตมาเฉยๆก็คือพี่ฉันมาเฉยๆเลยมันเลยฉันยุ่งกับพี่น็อตนิดหน่อย โอเคต่อเลย กี่ปีก็ไม่รู้แต่ว่าที่รู้ก็คือเมกะโลดอนสูญพันธุ์ไปแล้วกี่ปีก็กูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้พูดมาหลายตอนแล้วเนี่ยกูก็ไม่รู้แล้ว เจ้า โอ้ยแหลกเว้ยถ้าคลิปไปดีกว่า แบบนี้อ่ะ ฟัดทองแกไปก่อนเลย ได้เลย ได้เลย แต่ก่อนไป ฉันเอา อันนี้ นี่แหละอันนี้ เดี๋ยวเข้าไปเลย เฮ้ย ได้แล้ว สบายใจจัง โอ้ยโอ้ย สบายใจจังจบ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  นอนประจำสบายใจกันหมดแล้วเปิดล่ะ โอ้ยแหลกไกลๆ ฉันยังไม่รู้เลยแอปเปิล ฉันยังไม่รู้เลยแอปเปิลมาทำอะไรมันยังไม่กลับมาเลย ดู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  เดี๋ยวมือสร้างเลย เฮ้ยนั่นมันคือร้านกู กูไม่รู้ว่าพูดอะไรแต่ที่รู้ๆก็คือกูไม่พูดดีกว่า นายคิดอย่างนั้นไหมข้าวโพด ฮุบปะไอ้ ฟักทอง มึงไม่สนใจเลย ไอ้เหี้ย มึงด่ากูไอ้เหี้ย ดู ดูดูดู เดี๋ยวบอกว่าให้ฉันไปไกลๆนิดหน่อยเหรอ ดู โอเคก็ได้ โอเคออกไปไกลๆแล้วไอ้แอปเปิลทำอะไร ดูดูดู เอาเฮ้ยทำไมมาแลกไอ้ โอเคเอา กด ดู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  มันแหลกไอ้เหี้ย ดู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  จริงเสร็จแล้วเหรอ เปื้อนหน้ากุย โอ้ย ดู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  ดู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 มันโอ๊ยไอ้เหี้ยมันแหลกจัง เอาเป็นว่ากดติดตามตอนต่อไปแล้วกันกดติด ไอ้เหี้ย แหลกจังเลยเว้ยกด ติดตามตอนต่อไป เพราะ part นี้มั่งแหลก กูต้องลบอันนี้ออกแล้วก็เหลือแค่แผ่นไม้ได้เพราะว่าฉันทั้งหมดแต่เล่นตรงนี้เลยเห็นแต่ตรงนี้ แกรู้แล้วใช่ไหมบ้านอันนี้คือที่สร้างอะไรของมันรู้ไหมรู้อะไรไหมถ้า เอาแอปเปิลถ้าเอาแอปเปิลก็คือแอปเปิลตัวที่ล่างเป็นแบบนี้ใส่เข้าไปในเครื่องนี้กลายเป็นแอปเปิล แล้วก็เอาส่วนผสมทุกอย่างอย่างเช่นแตงโมที่ไม่มีร่างก็คือ อันเนี้ย แตงโมฟักทองข้าวโพด แอปเปิ้ล เอาออกมาแล้วกลายเป็นผงชูรสที่ผสมอาหารแตงโมฟักทองแอปเปิ้ลข้าวโพด แบบนี้ แล้วก็เลิกพูดกูกด ติดตามตอนต่อไป โอเค แมวแมวแมว แมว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  แมว